ร่ายทำนองกับละอองวิญญาณ โดย ซือเหริน สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติฉบับเพิ่มเติม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้ามคัดลอกเนื้อหา ภาพประกอบ รวมทั้งดัดแปลงเป็นแถบบันทึกเสียง คลิปวิดีทัศน์ หรือเผยแพร่ด้วยรูปแบบและวิธีการใดก่อนได้รับอนุญาต ตอนที่ สิบเอ็ด นายอำเภอจาง ฎีกาฉบับแล้วฉบับเล่าที่ถูกเปิดอ่าน ล้วนแต่ทำให้ใบหน้าของเจ้าหยงซานทะมึน ราวกับมีเมฆฝนลอยอยู่เหนือศีรษะ กลิ่นอายความโกรธเกรี้ยวแผ่ออกมาจากร่างหนาจนปิดไม่มิด กระทั่งคนตัวเล็กยังอดรู้สึกขนลุกไม่ได้ ท่านจะเอาเช่นใดต่อไปเจ้าคะ มีเพียงฎีกาเป็นหลักฐานยังไม่เพียงพอ หากจะให้ดีต้องหาตัวผู้เขียนฎีกามาด้วย คนที่ส่งฎีกามาล้วนแต่เป็นคนคนเดียวกันทั้งสิ้น ในอำเภอเล็กๆที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองตงหยาง ไม่แปลกที่จะรอดพระเนตรพระกรรณไปได้ หากแต่จะให้เขาเดินทางไปอำเภอเสี่ยวหยางในตอนนี้ ย่อมเป็นไปไม่ได้ ให้พี่ใหญ่ไปแทนท่านดีหรือไม่เจ้าคะ ไม่ต้องลำบากถึงเพียงนั้น อย่างไร ในอำเภอเสี่ยวหยางจะต้องเข้ามาส่งฎีกาอีกเป็นแน่ เราแค่รอเวลาเท่านั้น หลิวซูเหมยได้ยินอีกฝ่ายกล่าวเช่นนั้น ก็วางใจ ก่อนจะรู้สึกหนักใจอีกครั้ง เมื่อหันไปเห็นร่างไร้สติของเจ้าหยงซาน นางยังหาวิธีทำให้ชายหนุ่มกลับเข้าร่างไม่ได้ นี่ก็ดึกมากแล้ว เจ้าควรพักผ่อนซะก่อน ข้ายังมีเรื่องต้องพึ่งพาเจ้าอีกมาก หากว่าล้มป่วยไปจะทำเช่นไร หึ ชายหนุ่มเห็นคนตัวเล็ก ขมวดคิ้วมองไปทางร่างของตนเอง ก็ให้นึกเอ็นดูนัก หาใช่ตนเองไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ทว่าหากยิ่งเร่งหาวิธี เกรงว่าจะเป็นการบุ่มบามเกินไป ฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามลิขิตสวรรค์เถิด หลิวซูเหมยยังคงนั่งนิ่ง จนศีรษะรับรู้ได้ถึงสัมผัสหนักๆ จากมือหนาของคนตัวโต ดูเอาเถอะ ขนาดเป็นเพียงเสี้ยวจิต ยังทำให้นางรู้สึกอบอุ่นหัวใจได้ถึงเพียงนี้ นางจะมองข้ามเรื่องที่ตัวเองโดนกินเต้าหู้ไปก็แล้วกัน ท่านก็ควรจะนอนได้แล้วเจ้าค่ะ เอ๊ะ ท่านพี่หยงซาน ท่านจะทำอันใด เสียงหวานร้องอย่างตระหนก เมื่อมือหนาเปลี่ยนจากลูบศีรษะ มาประคองแผ่นหลังของนางให้นอนราบไปกับเตียง โดยมีร่างสูงใหญ่ เอนกายลงมานอนเคียงข้างด้วย ก็นอนตามที่เจ้าว่าอย่างไรเล่า นอนเถอะ พี่ก็เริ่มง่วงแล้วเช่นกัน ท่าน นี่ท่าน หญิงสาวหมดคำจะทัดทาน เมื่อวงแขนแกร่ง โอบกระชับรอบเอวของนางไว้แน่น สิ่งใดที่สตรียังไม่ออกเรือนพึงปฏิบัติ นางหาจำได้ไม่ สัมผัสอันอบอุ่นที่ได้รับในยามนี้ทำให้สติของนางกระเจิดกระเจิง ราวกับสุนัขบินไก่กระโดดไปซะแล้ว นอนเสีย พี่จะนอนตรงนี้กับเจ้า ท่านนี่มัน เจ้าหยงซานกอดกระชับเอวบางแน่นขึ้น รู้ดีว่าการกระทำของตนไม่เหมาะสม แต่หากไม่ใช้โอกาสนี้ ใกล้ชิดคนตัวเล็กก็น่าเสียดายเกินไป จากกันแปดปีไม่พบหน้า ครั้นได้พบพานกลับประสบเคราะห์ ทว่าในคราวเคราะห์ก็ยังมีวาสนาได้เคียงหมอน แน่นอนว่าชายหนุ่มจะไม่ยอมปล่อยโอกาสงามๆเช่นนี้ให้หลุดลอยไป เหมยเอ๋อตื่นเถอะ เสียงกระซิบข้างใบหูทำเอาร่างเล็กที่นอนซบแผ่นอกหนาของใครอีกคน สลึมสลือตื่นขึ้นมา ครั้นสายตาปะทะเข้ากับแผ่นอกแน่น ที่มีแขนเรียวของนางโอบกอดอยู่ ร่างทั้งร่างพลันกระเด้งพรวดขึ้นมานั่งในทันที ท่าน เหตุใดท่านไม่ลุกไป จะให้พี่ลุกได้อย่างไร ในเมื่อเจ้านอนกอดพี่แน่นถึงเพียงนี้ น้ำเสียงทุ้มนุ่ม กล่าวกลั้วหัวเราะ พาให้ใบหน้านวลใส สับสีเลือดแต่เช้า นางตวัดค้อนส่งไปให้คนตัวโต ก่อนจะพลิกกายลงไปยืนข้างเตียง พลางเชิดหน้าออกคำสั่ง ถ้าเช่นนั้นก็ลุกได้แล้วเจ้าค่ะ ข้าจะได้ชำระกายสักที ให้พี่ช่วยถูหลังดีหรือไม่ โอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว พี่ไปแล้ว เจ้าหยงซาน ถูกมือบางทุบเข้าที่ไหล่กว้าง ก็มีอันต้องถอยทับกลับที่เดิม เดิมทีเขาเพียงแต่เอ่ยเย้านางเล่นเท่านั้น แต่ครั้นเห็นใบหน้างดงาม แดงซ่านราวกับผมอิงเถา ก็ให้นึกมันเขี้ยว จนต้องก้มลงไป ขโมยหอมแก้มนุ่มไวๆ ไม่รอให้หญิงสาวว่ากล่าวสิ่งใด ชายหนุ่มก็หายตัวไปสมกับเป็นวิญญาณ คนบ้า ท่านแอบกินเต้าหู้ข้าอีกแล้วนะ มือเล็ก ยกขึ้นลูบไล้ตำแหน่งที่ชายหนุ่มทิ้มสัมผัสร้อนรวกไว้ หัวใจนางเต้นระรัวราวกับกลองศึกอีกครั้ง พลันรอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้างาม อย่างห้ามไม่อยู่ พี่ใหญ่ ท่านแม่กับท่านพ่อเล่าเจ้าคะ เมื่อเดินมาถึงโต๊ะอาหารแล้ว ไม่เห็นผู้อาวุโสทั้งสอง หลิวซูเหมยจึงได้เอ่ยถาม ไม่ลืมส่งสายตาเชื่อเฉือนไปยังดวงจิตของใครอีกคน ที่นั่งอยู่ถัดออกไป ออกไปโรงเตี๊ยมแล้ว เห็นว่าวันนี้จะมีแขกของเจ้าเมืองมาพัก แขกเจ้าเมือง ใหญ่ไม่ให้ไปพักที่จวนเจ้าเมืองเล่า มีจำนวนมากหรือ มาก เป็นคณะเดินทางของข้าบดีต่างเมือง ส่วนรายละเอียดอื่น เจ้าคงต้องรอถามท่านพ่อท่านแม่แล้ว หลิวซูเบยลอบสบตากับเจ้าหยงซาน ชายหนุ่มเองก็ร่วงรู้ถึงความคิดของหญิงสาว จากที่จะนั่งร่วมโต๊ะเป็นเพื่อนสองพี่น้องเป็นอันต้องพับเก็บไป พี่ขอไปดูที่โรงเตี๊ยมสักหน่อย ไม่เกินหนึ่งชั่วยามพี่จะกลับมา ท่านพี่ตามสบายเถอะ ข้าว่าวันนี้จะออกไปหอผูเย่เร็วสักหน่อย คุยกับอาซานหรือ หลิวอู่ตงถามขึ้น ขัดบทสนทนาของคนทั้งคู่ เมื่อเห็นผู้เป็นน้องพยักหน้าตอบรับ เขาจึงได้หันมาสนใจอาหารเบื้องหน้าต่อ ปล่อยให้หนึ่งคนกับหนึ่งวิญญาณสนทนากันต่อไป เหตุใดจึงไปก่อนเวลา บันทึกทำนองขลุ่ยเล่มที่เก้ายังอยู่ชั้นบนของหอ ข้าไม่ได้หยิบมาด้วย หากข้าไปตรวจดูเล่มสุดท้าย อาจจะมีวิธีการแก้ไขก็เป็นได้นะเจ้าค่ะ เจ้าหยงซานรับคำเสียงเบาก่อนจะนัดแนะกับคนร่างเล็กว่าจะตามไปที่หอสุรา จากนั้นชายหนุ่มจึงได้เร้นกายหายไปทันที ได้ความอะไรหรือไม่เหมยเอ๋อ เจ้าค่ะ เมื่อคืนท่านพี่หยงซานลอบเข้าไปในจวนเจ้าเมือง ได้ฎีกากลับมาหลายฉบับ ระหว่างนี้ พวกข้าได้แต่รอในอำเภอจางเดินทางมาส่งฎีกาอีกเท่านั้นเจ้าค่ะ หลิวซูเหมยไม่คิดปิดบังพี่ชาย อย่างที่เจ้าหยงซานเคยกล่าวไว้ ว่าหากเป็นคนในตระกูลนางย่อมไม่ต้องเป็นกังวล เพราะอีกไม่นานชายหนุ่มเองคงต้องมีเรื่องมารบกวนบิดาของนาง ในอำเภอจาง เหตุใดข้าคุ้นแซ่เขายิ่งนัก จริงหรือเจ้าคะ ท่านพี่เคยเจอเขาที่ใด พอจะช่วยนึกได้หรือไม่ หลิวอู่ตงขมวดคิ้วมุ่น นึกแซ่ที่ได้ยินจากปากของผู้เป็นน้อง ยิ่งนึกก็ยิ่งรู้สึกว่าคุ้นเคย ไม่นานดวงตารียาว จึงเบิกโพลงตบเข่าเสียงดังฉาด ในอำเภอคนที่ช่วยพี่ไว้จากอันธพาลเมื่อสิบวันก่อนอย่างไรเล่า จริงสิเจ้าคะ ตอนข้าฟังท่านพี่เล่าก็มัวแต่นึกถึงเรื่องอื่นจนไม่ได้ใส่ใจชื่อแซ่ของคนผู้นั้น ตอนนั้นนางเพิ่งจะได้รับรู้เรื่องราวของเจ้าหยงซาน ยังนึกน้อยใจเขาอยู่ จึงไม่ได้สนใจผู้เป็นพี่ชายมากนัก คิดมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากยกมือขึ้นถึงเส้นผมของตนนัก เหตุใดไม่เดินทางไปที่อำเภอเสี่ยวหยางเองเลยเล่า ท่านพี่หยงซานยังไม่ฟื้น อีกอย่างเขาไม่อยากให้เป็นที่ผิดสังเกตด้วยเจ้าค่ะ การเดินทางไปเสี่ยวหยางต้องอาศัยเรือ พี่ใหญ่ก็ทราบว่าคนที่ท่าเรือเป็นพวกของเจ้าเมืองเหอทั้งสิ้น พี่ชายเข้าใจแล้ว คราวก่อนที่ได้มีวาสนาพบกัน ข้าก็ลืมถามเขาไปว่า มาเมืองตงหยางด้วยเรื่องอันใด ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้ แล้วในอำเภอจางได้บอกหรือไม่เจ้าคะ ว่าจะมาที่นี่อีกเมื่อไหร่ เสียงหวานเอ่ยถามด้วยประกายตาแห่งความหวัง ทว่าชายหนุ่มส่ายหน้าไปมา เพราะเขาเองก็ไม่อาจล่วงรู้ได้เช่นเดียวกัน เจ้าหยงซานมาถึงโรงเตี๊ยม ในขณะที่ขบวนพ่อค้าต่างเมืองกำลังจะออกไปที่จวนเจ้าเมืองพอดี ชายหนุ่มจึงได้เร้นกายไปรอยังจวนเจ้าเมืองก่อน ทันได้ยินบทสนทนาของสองพ่อลูกเข้าพอดี พ่อค้าอำเภออุ้ยหยางนี่ร่ำรวยจริงๆ มิน่าถึงได้จ่ายภาษีปีละหลายหมื่นตำลึงได้นะขอรับ หลายหมื่นตำลึง แต่ราชสำนักกลับได้เพียงแค่ห้าพันตำลึงต่อปี นี่ไม่ใช่เป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงเล็กๆน้อยๆแล้วหรอกกระมัง ยักยอกครึ่งต่อครึ่งเช่นนี้ เรียกได้ว่าโกงกินแว่นแคว้นซะยังจะถูกต้องกว่า เจ้าหยงซานอดไม่ได้จึงเผลอด่าออกไป พวกชั่วช้า คนผู้นั้นก็ขูดรีดมาจากราษฎรในอำเภอนั่นแหละ ขายข้าวแพงซะยิ่งกว่าขายเนื้อ ขายเนื้อแพงซะยิ่งกว่าทองคำเช่นนั้น จะไม่ให้ร่ำรวยได้อย่างไร แต่อย่างไรพวกพ่อค้าก็ย่อมพ่ายแพ้ขุนนางเช่นท่านพ่อนะขอรับ จะอย่างไรก็ต้องนำภาษีมาจ่ายให้กับทางการอยู่ดี สองพ่อลูกสนทนากันอย่างออกรส มิได้ละอายใจต่อสิ่งที่ตนกำลังกระทำอยู่แม้แต่น้อย จนกระทั่งได้ยินเสียงบ่าวในจวนเข้ามาแจ้งว่ามีแขกมาขอพบ เรียนใต้เท้า นายอำเภอจางมาขอเข้าพบอีกแล้วขอรับ บทที่สิบสอง ผู้เขียนฎีกา มาทำไมนักหนา ข้าว่าท่านพ่อ ให้ข้าจัดการเขาเลยดีหรือไม่ขอรับ เหอเป่าเป็นฝ่ายกล่าวขึ้นมาอย่างไม่ใคร่พอใจนัก ท่านเจ้าเมืองลูบเคราครุ่นคิด ชั่วครู่ก่อนจะส่ายหน้าไม่เห็นด้วย อย่าได้ทำอะไรบุ่มบาม นายอำเภอผู้นี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงพัฒนาอำเภอเสี่ยวหยาง หากขาดเข้าไป หน้าตาของข้ายามที่พบกับพระพักตร์ฮ่องเต้ ได้เหลือเพียงครึ่งชุ่นพอดี วงเล็บ ชุ่น หนึ่งชุ่นเท่ากับหนึ่งนิ้ว ฮึ ดี ดี ดีมาก ข้าจะพาเจ้าไปพบฮ่องเต้ด้วยตนเอง รอข้าฟื้นก่อนเถอะ เจ้าเมืองไร้คุณธรรมเช่นเจ้าและครอบครัว อย่าหวังว่าจะได้โผล่หัวขึ้นมาจากโคลนตม เจ้าหยงซานกัดฟันแน่น พลางให้คำศัพท์ต่อคนเบื้องหน้าโดยที่คนทั้งคู่ไม่มีวันได้ยิน ไปเชิญเข้ามา เจ้าก็ทำตัวให้เช่นทุกครานั่นแหละ มีฎีกาก็รับไว้ ส่วนเรื่องพูดจาปราศัย ปล่อยให้บิดาเช่นข้าจัดการเอง ขอรับท่านพ่อ รอไม่ถึงหนึ่งเคอ วงเล็บ สิบห้านาที คนที่เจ้าหยงซานอยากเจอก็มาปรากฏตัว ชายหนุ่มคิดไว้ไม่ผิด คนชั่วช้าเช่นเจ้าเมืองตงหยาง ต่อหน้าย่อมสวมหน้ากากผู้ทรงคุณธรรม แต่ลับหลังกลับตลบตะแลงยิ่ง ในอำเภอจาง เชิญนั่งเชิญนั่ง คารวะท่านเจ้าเมืองขอรับ ข้าน้อยเสียมารยาทแล้ว ต้องมารบกวนแต่เช้า ขอท่านอย่าได้ถือสา ท่านในอำเภอกล่าวหนักเกินไปแล้ว เรื่องของราษฎรข้าจะนิ่งนอนใจได้อย่างไร เจ้าหยงซานแค่นเสียงหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ สวมหน้ากากคนดีเก่งเช่นนี้นี่เองเล่า ชาวบ้านในเมืองจึงได้ไม่ระแคะระคาย ในอำเภอจางมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ก่อนจะบอกธุระของตนเองออกมา ได้ความว่าอำเภอเสี่ยวหยางในตอนนี้มีสภาพไม่ต่างจากเมืองชายขอบ แร้งแค้นจนคนในอำเภอจวนเจียนจะหาเงินไม่พอเลี้ยงชีพแล้ว หากเจ้าหยงซานไม่รู้สาเหตุทั้งหมดว่ามาจากพ่อค้าโกงราคาสินค้า อีกทั้งเจ้าเมืองตงหยางยังเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง เขาก็คงจะเชื่อใบหน้าสลดหดหู่ที่ผู้เป็นน้ากำลังแสดงอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้ ข้าจะกราบทูลเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทด้วยตนเอง คราวก่อนฎีกาของท่าน ข้าก็ส่งเข้าไปในราชสำนักแล้ว แต่ เจ้าเมืองแซงทอดเสียงถอนจนใจ ก่อนจะทอดถอนใจราวกับคนทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ แน่นอนว่านายอำเภอจางย่อมเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายจะสื่อ สีหน้าของเขายิ่งดูไม่สู้ดีเข้าไปใหญ่ เช่นนั้นข้าน้อยรบกวนท่านอีกสักคราเถอะ ข้าจะเขียนฎีกาจนกว่าราษฎรอำเภอเสี่ยวหยางจะได้รับการเหลียวแล ยินดียิ่ง ข้าเองย่อมต้องช่วยสุดความสามารถ อำเภอเสี่ยวหยางก็อยู่ในความดูแลของข้าเช่นกัน ครั้นนายอำเภอจางจากไป พ่อลูกก็พลันระเบิดหัวเราะล่าออกมาอย่างไม่อายฟ้าอายดิน จนเจ้าหยงซานทนดูต่อไปไม่ไหว ต้องรีบรุดตามนายอำเภอผู้นั้นออกไป ทันเห็นแผ่นหลังแข็งกว้างของคนหนุ่มเหยียดตรง ทว่าไหล่สองข้างกลับห่อลงราวกับคนผู้นั้นกำลังแบกภูเขาไว้บนบ่าก็ไม่ปาน เจ้าหยงซานเห็นแล้วก็ให้ศรัทธาระคนสงสารยิ่งนัก เหมยเอ๋อ ข้าเจอในอำเภอผู้นั้นแล้ว ตอนนี้เขายังอยู่แถวจวนเจ้าเมือง เจ้ารีบให้พี่ชายของเจ้าไปเชิญเข้ามาที่หอผู่เย่เถอะ เกรงว่าหากช้ากว่านี้จะไม่ทันการ จริงหรือเจ้าคะ พี่ใหญ่ ข้ารบกวนท่านไปที่ตรอกตรงหน้าถนนจวนเจ้าเมืองสักหน่อย ในอำเภอจางน่าจะยังไม่ได้ไปไหนไกลเจ้าค่ะ หลิวอู่ตงรับคำน้องสาวก่อนจะรีบสะบัดแขนเสื้อจากไป ดีที่รถม้าของตระกูลหลิวที่นางนั่งแล่นผ่านมาแถวนี้พอดี การเดินทางจึงใช้เวลาเพียงครึ่งเค่อเท่านั้น เป็นโชคดีของเรานะเจ้าคะ แล้วท่านไปจวนเจ้าเมืองมาได้ความว่าอย่างไรบ้างหรือ ข้าเจอในอำเภอจางที่จวนเจ้าเมืองจริง เรื่องราวก็เป็นไปตามที่พวกเราคาดไว้ เจ้าเมืองกับบุตรชายชั่วช้าไร้คุณธรรมนัก จากนั้นเจ้าหยงซานก็ได้เล่าเรื่องราวที่ล่วงรู้มาให้กับหญิงสาวฟัง ขนาดลูกพ่อค้าเช่นนางฟังแล้วยังมีโทสะ นับประสาอะไรกับขุนนางผู้ใกล้ชิดฮ่องเต้เช่นเจ้าหยงซาน หลักฐานก็มีแล้ว คนก็มาแล้ว เช่นนี้คงเอาผิดเจ้าเมืองได้แล้วกระมังเจ้าคะ ย่อมได้ ทว่าหากพี่ยังไม่ฟื้นก็ยังไม่สามารถจัดการเรื่องราวได้อย่างที่ควรจะเป็น ครั้นชายหนุ่มพูดถึงตรงนี้ก็เห็นใบหน้างามของหญิงสาวสลดไป พาให้คนมองใจอ่อนยวบ เขาไม่เคยเอ่ยปากกล่าวโทษนาง เหตุใดนางจึงต้องโทษตนเองอยู่ทุกครา เจ้าอย่าได้คิดมากเชียว พี่เชื่อมั่นว่าเจ้าต้องพาพี่กลับร่างได้เป็นแน่ ข้า ข้าจะพยายาม เช่นนั้น เราล่วงหน้าไปที่หอผู่เย่กันก่อนเถอะ ข้าจะได้รีบไปอ่านตำราด้วย เจ้าหยงซานเห็นนางกลับมาเป็นปกติ จึงได้ส่งยิ้มอบอุ่นปลอบประโลมนางให้หายเป็นกังวล ก่อนจะพากันไปยังหอสุรา เพื่อรอหลิวอู่ตงพาตัวในอำเภอจางมาพบ คุณหนู คุณชายหลิวมาแล้วขอรับ บอกว่าข้ารออยู่ชั้นบน ให้พวกเขาขึ้นมาได้เลย ผ่านไปเพียงไม่นาน ร่างของชายหนุ่มทั้งสองคนก็มาปรากฏกายอยู่ต่อหน้าหญิงสาวและเจ้าหยงซาน ในอำเภอจางหมุนคิ้วเล็กน้อย ลอบมองเสี้ยวหน้าของหญิงสาวสะครานโฉมแล้ว ก็ต้องแอบสูดหายใจ หากแต่ยามนี้เขาหาได้สนใจอีกฝ่ายในเชิงชู้สาวไม่ หากแต่เพียงสนใจเรื่องราวที่ได้รับรู้มาจากหลิวอู่ตงเท่านั้น คารวะท่านนายอำเภอ เชิญนั่งก่อนเจ้าค่ะ ข้าจะรับการคารวะจากคุณหนูหลิวได้อย่างไรกันขอรับ นายอำเภอเบี่ยงกายหลบการคารวะก่อนจะนั่งลงตามคำเชิญ และมีหลิวอู่ตงนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ท่านเกรงใจเกินไปแล้ว ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่เล่าเรื่องอันใดให้ท่านทราบแล้วบ้างเจ้าคะ ข้าเพียงแต่บอกท่านนายอำเภอว่าเจ้ากับอาซานกำลังสืบข่าวเรื่องการยักยอกภาษีอยู่ แต่ยังไม่ได้บอกรายละเอียด หญิงสาวลอบส่งสายตาไปทางเจ้าหยงซาน เห็นอีกฝ่ายพยักหน้าตอบกลับมา จึงได้เปิดปากเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพี่ชายและนายอำเภอจางทราบ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ข้าไม่คิดเลยว่าฎีกาที่ท่านเจ้าเมืองรับปากจะส่งให้ถึงพระหัตถ์ฮ่องเต้ กลับกลายเป็นเถ้าถ่านในกระถางไฟ แล้วยามนี้ร่างของท่านอัครเสนาบดีอยู่ที่ใดหรือขอรับ ท่านไม่ต้องห่วง ข้าย่อมต้องดูแลเขาอย่างดี ยามนี้รอเพียงเขาฟื้นขึ้นมา พวกข้าคงต้องรบกวนให้ท่านเดินทางไปเมืองหลวงกับเขาสักหน่อย ข้าย่อมยินดี หากแต่ยามนี้ราษฎรในอำเภอเสี่ยวหยางลำบากนัก เงินทองและเสบียงที่ข้าบริจาคให้ชาวบ้าน คงประทังชีวิตพวกเขาได้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว นายอำเภอจางกล่าวด้วยน้ำเสียงหมองเศร้า ให้รู้สึกผิดต่อราษฎรนัก เขาที่เป็นถึงนายอำเภอกลับไม่สามารถช่วยสิ่งใดได้มากกว่านี้ ครั้นตนเองก็แทบจะอดมื้อกินมื้อแล้วเช่นกัน ท่านอย่าได้เป็นกังวล ตระกูลหลิวของข้าหาใช่คนตระหนี่ สิ่งใดช่วยได้ข้าย่อมต้องยื่นมือช่วย แต่นั่นเป็นทรัพย์สินส่วนตัว หาใช่งบประมาณราชสำนักไม่ อย่าได้เกรงใจไป ข้าย่อมช่วยในส่วนที่ข้าช่วยได้ นอกเหนือจากนั้น เอาไว้ข้าจะไปเบิกกับท่านอัครเสนาบดีเองเจ้าค่ะ หลิวซูเหมยว่าด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หาได้มีความกระดากอายไม่ ผิดกับผู้เป็นพี่ชายที่ยืนสำลักน้ำลาย ไอเสียงดังอยู่ไม่ไกล ดวงตาหรี่ลงมองผู้เป็นน้องสาวอย่างคาดไม่ถึง ต้องรบกวนพวกท่านแล้ว ข้าต้องขอบคุณท่านแทนชาวบ้านอำเภอด้วยนะครับ นายอำเภอทำท่าจะลงไปคุกเข่าให้นาง หญิงสาวต้องรีบเบี่ยงกายหลบ หลิวอู่ตงเองก็ถลาเข้าไปประคองร่างสูงไว้เช่นกัน ท่านนายอำเภออย่าได้ทำเช่นนี้เลย ข้ากับครอบครัวก็เป็นคนตงหยาง หาใช่คนเมืองอื่นไม่ สิ่งใดที่ควรทำ ข้าย่อมทำเจ้าค่ะ เจ้าเมืองจาง มองสองพี่น้องตระกูลหลิวด้วยความซึ้งในน้ำใจ ชายหนุ่มรั้งอยู่ พูดคุยแผนการต่างๆกับพวกเขาอีกเพียงครู่ หลิวซูเหมยจึงได้ให้ผู้เป็นพี่ชาย พาอีกฝ่ายเข้าพักยังโรงเตี๊ยมผู่ซิน ทั้งห้องพักจึงเหลือเพียงแค่หลิวซือเหมยและเจ้าหยงซาน เหตุใดทำหน้าเช่นนั้นหึข้าเกรงว่าจะหาวิธีนำท่านกลับร่างไม่ได้ เอาเช่นนี้ดีหรือไม่ ท่านลองเขียนจดหมายส่งกลับไปยังเมืองหลวง ให้ท่านลุงทรงกราบทูลเรื่องนี้กับฮ่องเต้ พระองค์ต้องส่งใครสักคนมาช่วยเหลือเป็นแน่ ทำเช่นนั้นไม่ได้ หากว่าส่งคนมาช่วยในตอนนี้ เจ้าเมืองชั่วนั่นย่อมต้องหุบหัวเก็บหาง ฆ่าคนลบหลักฐาน ทั้งยังมีเวลาหาทางรอดให้ตนเองแน่ พอคิดมาถึงตรงนี้ หญิงสาวก็พลันหุดยิ้มลง สีหน้าหมองลงหลายส่วน จนคนมองต้องเข้าไปดึงรั้งเอวบางเข้าสู่อ้อมกอด เหมยเอ๋อของพี่ เจ้าย่อมต้องหาวิธีได้แน่ เชื่อใจข้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือเจ้าคะ แทนคำตอบ วงแขนแกร่งพลันกระชับแน่น ใบหน้าคม โน้มลงใกล้แก้มนวล ก่อนจะกระซิบชิดใบหูขาวอย่างหยอกล้อ พี่เชื่อใจเจ้า เหมือนที่เชื่อมาตลอดแปดปีที่ผ่านมานั่นแหละ ดวงหน้าหวานขึ้นสีระเรื่อ ยกกำปั้นขึ้นทุบแผ่นอกหนาแก้เขินไปหลายที ฝีฝีมือการเกี้ยวสตรีของเขาทำเอามือไม้นางดูเก้กังไปซะหมด ยามนี้ ให้นางนึกภาพพี่ชายที่แสนดีในวัยเยาว์ได้อย่างไร เวลาผ่านไปครึ่งค่อนวันก็ยังนึกไม่ออกเป็นแน่